อาร์ตวันนี้ สวัสดีครับ
พ่อกันชัยสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
โอ้มาล่าแท้
ฮะ
สวัสดีค่ะพ่อกันชัย
ที่ยังน่ะ
รูปเห็นหรือยัง
เส้นละบ่
เห็นแล้วครับ
อ๋อเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู สวยเจ้าของเงินพักเลย เจ้าของรูปก็
โอ้สวยเป็นเจ้าหญิงเลยเนาะ
เจ้านางน้อย
เจ้านางน้อยสวยสวยได้ลายเซ็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายนึกก่อน
วันนี้หลานสาวเป็นเจ้าภาพ แล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นเป็นคนเมาน้ำเป็นเจ้าภาพเมาน้ำ
เอาคนคือบ่มาเอา
ให้อีลา ให้อีลาสุขๆมันๆร่ำร่ำ
มาเอาน้ำเด้อ
ประกาศใช้ประกาศเขาใช้บักอโลไอ้นี้
มาเอาน้ำเด้อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศบอก
เขาบอกบ่เป็นเขาบอกบ่เป็นอุ้งอิงพูดเลย
อ่ามานี่มาจะประกาศให้มา
แจกน้ำเด้อจ้า
เออ
ได้ได้ได้เนี่ยทีมบลาบนนั้นนับคนมาเลย
มาเอาน้ำเด้อจ้าเด้อทีมงานบ่หลับบ่นอนมาเอาเด้อจ้า
นี่นี่ตัวแทนมาแล้วนับไปกี่ขวด
ก็ใช่ไหม
กี่คน
นะ จานนักดนตรีมันน่ะ
ยี่สิบคนอ่ายี่สิบคนนับไปเลยยี่สิบขวด
โอ้ก็มีนะจ้า
เอาไหมกำลังซิบ โอ้ยพอเอกก็รับหน้าเหมือนกันเออ
เออพระเอกมารับใช่ไหมเออ
พอกระรับแล้วนี่ พอกระรับแล้วนี่
หางนี่ก็มีเด้อจ้า
ขึ้นไปขายอยู่ตลาดเนาะ เปิดให้แน่จ้า
เปิดกินไม่ได้นะลูกหนูนั่งอยู่นู่นล่ะ
เอาฟ้าออกลูก
เอาน้ำเด้อจ้า ผู้ใดบ่มาเบิดเลยจ้า
สุดยอดความประทับใจจาก น้องอิงครับพ่อเอกไม่หน่อยนะครับ
เอาเลย ขอให้เฮงเฮงปังปัง
ความร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับดังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
พรุ่งนี้ขอให้รวยรวยรวยทุกคน นะตัวไหนอ่ะ
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ไปซื้อตัวเดียวเลยอีนี่ผมมาซื้อตัวอื่น
ขอ ขอซื้อตัวเดียวกัน
สามหกศูนย์ เดี๋ยวเจ้า
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเอาเท่านั้นละ
ออกก็ถือออกก็บ่ถือ บอกเลยครับเดี๋ยวว่าก็แล้วแต่
<laughs>
ก็แล้วแต่ ว้าวน้ำด้วยจ้าน้ำน้ำ
ตามมานะครับ แม่กรสวัสดีคร
แม่ก น
แม่ค้าน้ำ
จูไม่เอาน้ำเหรอ
กินแล้วไปเรียนใหม่ตอนนี้ว่า
โอ้ย โอ้ย
แจกน้ำนะ
แรงอยู่นะโอ้ยพี่โฮม
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่โฮมพี่โฮมหน้าใสมากเลยช่วงนี้นะ
ใส่อะใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสอบถามก่อนตอนนี้ช่องคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
กระบ้านห้าหมื่นเก้าค่ะ
ขยันเถอะได้
อีกสองปียังเสีย
เมียว่าอย่างก่อนฟังเนี่ยฟังเนี่ย
นะ
เมียสุภาพว่าอย่างก่อนนั่น
เจ๊โฮมเจ๊ก่อนกินแล้วป้าไปเล่นไหม
โอ้
แจกน้ำเด้อจ้า
โอ้ยอยู่ในป่าไผ่ป่าขามบุญละปะเนี่ย
อ่ะน้ำยังลูก
เททั้งสองเลยจ้ะแม่
อ่ะขอบคุณมากมายนะคะลูกสาวค่ะ
น้ำนะจ๊ะน้ำนะจ๊ะ
มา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  จานนักดนตรีมาเอายัง
มาจากนักตีน
เจโฮมเจโฮม
นับรวมมาเอาเลย
แค่นี้ก็ได้จ้ะ
ไม่โดมเอิญ
ที่ปราบปลื้มปิติยินดีของทีมงานทั้งชาวคณะนะครับ
ใช่
นายกินได้บ่สปอนเซอร์
ฮะ
สิบแปดปียัง ห้ามกินเบิร์ดก่อน
โอ้กินหลอดลูกเอ้ย
เพราะสิบเจ็ดแล้ว
กินกินแล้ว
สปอนเซอร์กินได้อยู่
บ่
มันเป็นเกลือแร่
ไปเจอ
เล็กๆจะไปกินกินแล้วมัน
เพิ่มพลังงานไง
แจกน้ำ
<laughs>
น้ำ ใครสิเอาน้ำพ่อมาเอาน้ำ
น้ำจ้าน้ำจ้า
พ่อ
พระเอกถามว่าบ่มีลีโอบ่ท่าน
พ่อเอกมาเอาน้ำ
พ่อเอกว่าพี่ลิโอวะ <laughs> ฮะ
อันหัวไม่ใช่แบบนี้เลย โอ้ยบางคนละสีเลยของผม
<laughs>
จ้าขอขอน้ำไม่จ้าอันใดแน่จ้า
เนี่ย เออมันจะ
เอาไปเลยจ้า
โอ้ย
ฝากไว้เดี๋ยว
<laughs>
ไปชลบุรีสิฮอดบ่แบ
ให้พนนน้ำก่อนนึงเออขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆ
ให้อีกอ่ะ ให้อลิส ตาเดียวละกิน
เอาไปไว้ให้ลาซะ เอาไปไว้ให้ลาแล้ว
เอาไปหมดไม่ได้กินผู้เดียวไม่ได้ พระเอกต้องอีกขวดนึง
เดี๋ยวนางดนตรีมาท่านมาอยู่ลูก
ตั้งบักหลาย
หลายอยู่หลายหลายอยู่
ทั้งนักดนตรีทั้งศิลปินทั้ง
อืม
โอ้หลาย คนอยู่ โอ้คุณยายแกงเห็ดที่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ น้ำนะจ๊ะ
โซเฟียมาบ่มื้อนี้
มาแล้ว
โซเฟียมาบ่มื้อนี้
โซเฟียมาบ่
บ่มาวะ
บ่มามั้งฟังหลอดบ่ได้จัดหมอง
บ่มา โซเฟียบ่มาดอกเนาะมื้อนี้
บ่มาครับ
ว่าสิมาหยอกนาง
ครับเอออีพ่อ เอาไปเต้ไทย รูปให้พ่อแล้วเนี่ย
เอาน้ำจ้าเอาน้ำจ้าอลิสนะอลิสขึ้นนางจังสัน
จ้าเร็วจ้าจ้าพี่หมอนก่อนจ้าจ้าลูกการใช้เบิ้งแล้วเจ้าร้องเอาตังค์ให้เบิ้งเจ้าร้องเอาตังค์ให้เบิ้ง
จ้า จ้าจ้า บ่ได้เอาเงินมาจ้าเอาตังค์ก่อนจ้าเอาตังค์
ไหนจ้ายังไงลูก ได้ตังค์แล้วทำแบบไหนลูกได้ตังค์แล้วทำแบบไหน
ได้ตังค์แล้วทำแบบไหน ได้ตังค์แล้วทำแบบไหน
ทำแบบไหน เดี๋ยวถามว่า
โอ้
โอ้
ย
เอาเงินเป็นเป็น
สลัดก็
ลูกเขาไหม
สลัดก็เบาเองอีก อุ้ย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 
เออผู้ดาววะ
เนาะ
เอาจังไหนจังเพิ่นเอาเงินให้เรายุ่งสิแหม
เดี๋ยว คือคือหูจักเงินซะเลยเนาะ
จากจะมา
ได้ตังค์ตังค์ได้ตังค์แล้วทำยังไง
ไหนดูป้า
ได้ตังค์แล้วทำยังไง เฮ้ยเฮ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
จ้าก่อนไม่ต้องจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าจ้า
จ้าจ้าแล้วทำแบบไหนลูกจ้าแล้วทำแบบไหนเบิ้ง
เอ้ย เอ้ยบ่ชัดเอาอีกให้อีกบ่ชัด
พอแล้ว
บ่ชัด
โอ้หากินยังไงเราจะ
ดีจ้า คนไม่ได้ถือเงินมา เบิดไปยังโมงเบิด
โอ้ยจากยันเที่ยงหมดอยู่ ไปมันมันมันมีหมองนอนได้ไปกัน
แมนโอ้ พี่น้องกำลังมา มามามาแม่มา มามา มามาสิภาพไป มา
ช่วงบ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปกับพ่อใช่แล้ว
นั่งกันนั่งอยู่หันย่างเข้าไปเลยแม่ อยู่หันละย่างเข้าไปโหลดอุ้งยิงอยู่หันละไปย่างเข้าไปเลย
ให้กูหัวเราะกันนะ
วันนี้อากาศดี
หลานเห็นว่ายายทำไมใส่ต้มหูสวยทำไมมีผู้หญิงสองคนอย่างนั้นเหรอวะ อ๋อเขาให้
สวัสดีครับ
เจาะแล้วดี
อะไร
ยามาฝาก
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเพื่อได้กินเดินทางมืออื่น
ค่ะ
เดินทางไกลเอามวนมวนมันมันปังปัง
เป็นร่มๆเนาะค่ะก่อนถึงวังสะพุงตกแห้งๆแต่ว่ามาหอดนี่มันแจ้งเด้
อยู่นี่บ่ตกหรอกอากาศ แมน
ค่ะ
เอามันมันขอบคุณนะครับ กำลัง หลั่งไหลมานะครับเอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ